คุณเป็น Cyber Security คุณไม่ควรจะต้องให้เกิดเหตุการณ์ในรูปแบบนี้ขึ้น ผมว่า Cyber Security ยังไงก็จะเป็นตัวเทรนด์ที่มีความสำคัญในอนาคตข้างหน้าแน่ๆ ตัว Google เองนะครับที่ต้องการจะซื้อ Wiz เนี่ยแม้ว่าในช่วงเวลานี้จะมีการล้มดีลไปเรียบร้อยแล้วเนาะยังไงก็เชื่อว่า Google ยังอยากได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถจะสู้กับตัว Azure กับตัว เอ ดับเบิลยู เอส ได้นะครับมองในองค์ประกอบนี้คือผมว่ามันก็แค่ต้องการจะยกระดับตัวเองเพื่อไปแข่งกับคนที่เป็นคนนำอย่างตัว เอ ดับเบิลยู เอส กับตัว Azure ได้ มันมีหลายเจ้าเนาะนะครับทั้ง Checkpoint ทั้ง Fortinet นะครับทั้ง Zscaler นะครับแต่ผมคิดว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็ได้ตามกระแสได้ตามเทรนด์ไปนะครับแต่ถ้าถามในมุมผมคือผมว่าคนที่ใหญ่คนที่อาจจะเรียกว่าเก่งได้ไม่แพ้คนอื่นเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของตัว Palo Alto Network ทุกคนก็ทำ Endpoint ได้เหมือน CrowdStrike นะครับแต่เพียงแค่ว่าทำได้ไม่ดีเท่า แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้คือคนทำได้ดีที่สุดมันมันมันมีปัญหาละ
สงครามโลกครั้งที่ สาม จะเกิดขึ้นหรือไม่ สงครามภูมิภาคที่เกิดขึ้นอยู่จะรุนแรงขึ้นขนาดไหน ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน และสงครามการค้าหลังการเลือกตั้งสหรัฐจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เศรษฐกิจโลกจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ประเทศไทยต้องปรับตัวอย่างไร และโอกาสการลงทุนอยู่ที่ไหน มา Afternoon Tea พร้อมกับหาคำตอบในงาน World War ฝ่าวิกฤตสงครามโลก กับผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ ความมั่นคง เศรษฐกิจและการลงทุน พบกันในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ เวลาบ่ายโมงถึง ห้าโมงเย็นที่ห้อง Winning Post ณ สมาคมราชกรีฑาสโมสร Royal Bangkok Sport Club รับจำนวนจำกัด เริ่มซื้อบัตร Early Bird แล้ววันนี้ที่ Zip Event สแกน คิว อาร์ เพื่อซื้อตั๋ว
วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เกิดเหตุการณ์ Error Update ของ CrowdStrike นะครับ จนทำให้ Windows เนี่ยจอฟ้าไปทั่วโลก ที่ผมหยิบขึ้นมาเพราะว่า Google เนี่ยก็กำลังจะไปซื้อกำลังจะใช้เงินสูงมากเลยในการไปซื้อ Wiz ตัว Cyber Security ตรงนี้นะครับ เป็น the biggest acquisition ของ Google เลย เราอยากจะถามในผลกระทบของฝั่ง Google ก่อนว่าอันนี้เป็น move ที่ถูกต้องไหม และพี่โบ๊ทเชื่อมันจะสร้าง growth อะไรให้กับ Google ได้ครับ แล้วก็อาจจะฝากคอมเมนต์ไปถึงความสำคัญของตัว Cyber Security ซึ่งพี่โบ๊ทก็เคยแตะแล้วก่อนหน้านี้ครับ
จริงๆจริงๆประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวจอฟ้านะครับมันคือตัว endpoint นะครับ detection and response นะครับซึ่งเป็นประเด็นเฉพาะตัวนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัว operating system นะครับก็คือเป็นความผิดพลาดเป็น human error เป็น coding error นะครับดังนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้ลงในรายละเอียดมากนะผมอาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรเยอะแต่เพียงแค่ว่ามองในภาพนี้ผมว่ามันเป็นประเด็นเฉพาะตัวที่ CrowdStrike เกิดปัญหาขึ้นนะครับแล้วส่งผลกับตัวคนที่ใช้ Microsoft นะครับซึ่งก็อาจจะเรียกว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันในระดับหนึ่งนะครับทำไม ถึงเกิดเหตุการณ์ในรูปแบบนี้ก็คือตัว CrowdStrike รู้ว่ามันเกิดปัญหานะครับก็เลยส่ง patch ที่มาอัปเดตแล้วเมื่อมันเป็นการอัปเดตแล้วมันไม่ผ่านนะครับมันก็เลยทำให้มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆซ้ำๆนะครับมันก็เลยทำให้เราเห็นว่ามันเป็นจอฟ้ามัน error อะไรต่างๆนะครับก็คือมันอัปเดตไม่ผ่านนั่นเองนะครับมองในองค์ประกอบเนี้ยนะครับผมว่า Cyber Security ยังไงก็จะเป็นตัวเทรนด์ที่มีความสำคัญในอนาคตข้างหน้าแน่ๆนะครับตัว Google เองนะครับที่ต้องการจะซื้อ Wiz เนี่ยแม้ว่าในช่วงเวลานี้จะมีการล้มดีลไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับก็ยังยังเชื่อว่า
อืม ใช่ครับ Wiz ปฏิเสธ ไม่ใช่ Google ไม่อยากซื้อนะ
ยังไงก็เชื่อว่า
Wiz ปฏิเสธ
ยังไงก็เชื่อว่ายังไงก็เชื่อว่า Google ยังอยากได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถจะสู้กับตัว Azure กับตัว เอ ดับเบิลยู เอส ได้ นะครับเพราะว่าทั้งสองตัวนั้นเนี่ยเขามี Cyber Security เป็นเป็นอาวุธสำคัญอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่มาที่ไปนะว่าทำไม ตัว Google นะครับถึงอยากทำในส่วนของ ตัว Cyber Security ที่เป็นตัวฟีเจอร์ที่อยู่ข้างใน ตัวบริษัทของตัวเองด้วยนะครับมองในองค์ประกอบนี้คือผมว่ามันก็แค่ต้องการจะยกระดับตัวเองเพื่อไปแข่งกับคนที่เป็นคนนำอย่างตัว เอ ดับเบิลยู เอส กับตัว Azure ได้ นะครับส่วนอื่นนะครับผมว่าก็อาจจะเรียกว่า CrowdStrike เป็นประเด็นเฉพาะตัวนะครับซึ่งถ้าถามในมุมผมก็อาจจะเรียกว่ามัน มันเกิดข้อผิดพลาด switching cost เนี่ยการเปลี่ยนจากตัว CrowdStrike ไปอันอื่นอาจจะมีอยู่บ้างนะครับแต่ผมคิดว่า ในอนาคตข้างหน้านะครับตัว order นะครับตัวที่ CrowdStrike จะได้นะครับเป็นดีลอะไรทักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงของไตรมาสที่ สาม สี่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแนวโน้มของการปรับตัวลดลงนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือคนอาจจะต้องการ diversify นะครับกระจายออกไปนะครับและสองเลยก็คือยังไม่รู้นะว่าผลกระทบนะครับที่เขาต้องการจะรับผิดชอบเนี่ยจะรับผิดชอบได้มากแค่ไหน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบในภาพรวมๆนะครับผมว่า CrowdStrike ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีประเด็นเฉพาะตัวก็อาจจะเลี่ยงๆไปนะครับรอดูตัวดีลหรือว่าตัว backlog ของเขาว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไหมแต่ในฝั่งของตัว Microsoft นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
โอเค Microsoft ยังไม่มีปัญหาอะไร หุ้นจริงๆก็ recover ขึ้นมา อาจจะมีโดนเทขายจากภาพรวมของตลาด แต่พี่โบ๊ทย้ำนะครับ CrowdStrike เพราะผมจะถามพอดีเลยครับพี่โบ๊ทครับ ร่วงลงมานะครับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุหนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ recover เลยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละที่ราคาร่วงมา แต่พี่โบ๊ทย้ำว่ายังไม่ควรเข้าไปยุ่งพี่โบ๊ทมีปัญหาที่ต้องต้องรอ
ใช่ครับใช่ครับคือ
verify ก่อนครับโอเค
คือคือผมว่ามันเป็นปัญหาที่ต้อง verify นะครับมันอาจจะเป็นความผิดพลาดนะครับที่ที่เป็น human made นะครับไม่ได้เกิดขึ้นอะไรจาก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  จากสิ่งที่มันแบบคาดไม่ถึงนะครับอันอันนี้มันเหมือนกับมันควรจะต้องเอ่อมีความละเอียดมากกว่านี้นะครับงั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นบนภาพของตัว Cyber Security เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับและคนอื่นก็ทำตัว อี ดี อาร์ นะครับได้อาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัว CrowdStrike มากนักแต่บังเอิญว่า CrowdStrike เขามีความสามารถนะครับในแง่ของการทำตัว D ตัว อี ดี อาร์ นะครับได้ดีกว่าคนอื่นแต่เพียงแค่ว่าเจอเหตุการณ์ในรูปแบบนี้เข้าไปนะครับเป็น coding error เป็น human made อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนอาจจะเรียกว่า credibility นะครับของตัว CrowdStrike เนี่ยมันหายไปคุณเป็น Cyber Security คุณไม่ควรจะต้องให้เกิดเหตุการณ์ในรูปแบบนี้ขึ้น
แต่ถ้าเขา resolve ออกมาว่าเป็นแค่ human จริงไม่น่าจะเกิดขึ้นอีก ทำไมเราได้ข่าวนั้นน่าช้อนไหมพี่โบ๊ทเพราะมันลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ ผมว่าผมผมผมอยากเห็น Impact นะครับของตัวดีลมากกว่าคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพูดว่าเราเราเราจะไม่เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันตอบยากเหมือนกันนะว่าเราควรจะเชื่อไม่เชื่อใช่ไหมครับว่าเพราะเราก็ไม่รู้นะครับว่าองค์ประกอบนะครับของตัว CrowdStrike มันจะเชื่อได้มากแค่ไหนนะครับมันเหมือนกับโอกาสในแง่ของการทำงานนะครับโอกาสในแง่ของการจะบอกว่าทำให้เขา recover ในคราวนี้ผมว่ามันยากจริงๆเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเสียงก่นด่ามันเป็นเสียงที่แบบเฮ้ยแล้วคนมันมีทางเลือก switching cost ไม่สูงอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเขาในระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอันเนี้ยมันคือหัวใจของเขาเนาะนะครับ
อืม
end point ก็คือ point to point อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาทำได้ดีกว่าคนอื่นครับ
ขอบคุณครับพี่โบ๊ทถ้าอย่างนั้นให้รอก่อนนะครับ CrowdStrike แต่พี่โบ๊ทบอกแล้วว่าคู่แข่งมีเยอะ switching cost ไม่สูง เพราะฉะนั้นเข้าคำถามปิดท้ายเรื่องนี้นะพี่โบ๊ทแล้วถ้าอย่างนั้นพี่โบ๊ทบอกว่า Cyber Security จะเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตแน่นอน หุ้นตัวไหนครับในกลุ่มนี้ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นโอกาสถ้าเกิด CrowdStrike ตอนนี้เพลี่ยงพล้ำแล้วมีตัวมีตัวเลือกอื่นเยอะครับพี่โบ๊ทครับ
คือถ้าถามในมุมผมเนี่ยคือผมว่ามันมีหลายเจ้าเนาะนะครับทั้ง Checkpoint ทั้ง Fortinet นะครับทั้ง Zscaler นะครับแต่ผมคิดว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็ได้ตามกระแสได้ตามเทรนด์ไปนะครับแต่ถ้าถามในมุมผมคือผมว่าคนที่ใหญ่คนคนอาจจะเรียกว่าเก่งนะครับเอ่อได้ไม่แพ้คนอื่นเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของตัว Palo Alto Network นะครับซึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็นลักษณะของความเป็น Enterprise นะครับคนใช้เยอะกว่านะครับแต่เพียงแค่ว่าระบบของตัว Cyber Security เขาก็ตามชื่อนะครับก็คือเป็น Network นะครับมากกว่าในส่วนของตัว Endpoint
โอเค ได้ครับ ตัวนี้ที่โบ๊ทพูดมานะครับ ก็คือถ้าตอบคำถามคุณสมศักดิ์ใช่ไหมโบ๊ทว่า Palo Alto Zscaler ได้ประโยชน์ไหมครับ เมื่อกี้พี่โบ๊ทบอกแล้วว่า Zscaler น่าจะได้ อืม
ครับทุกคนก็ทำ endpoint ได้เหมือน CrowdStrike นะครับแต่เพียงแค่ว่าทำได้ไม่ดีเท่าแต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้คือคนทำได้ดีที่สุดมันมันไม่มันมีปัญหาละ